ขอล่ะ เจ้ากลับไปเถอะนะ ตอนนี้ยังไม่รับยูริ สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราก็มาต่อกับเกม Bad End Theater โรงละคร Bad End เอาล่ะ วันนี้จะลองดำเนินเนื้อเรื่องแบบไหนดีนะ คราวนี้ก็มาเริ่มที่จอมมารนั่นแหละนะ แต่ว่าเราจะเลือกทางอื่นก่อนเนาะ กด RB เพื่อข้าม เอาล่ะ ทีนี้ เอาเจ้าไปพักซะ1 วัน คุณบอกให้ลูกน้องไปใช้เวลาพักผ่อนจากบรรยากาศอึดอัดในปราสาทนี้ และเติมเต็มความฝดฝายให้กับจิตวิญญาณอันดำมืดอย่างเต็มที่ นานๆทีจะมีวันหยุดสักวันหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอก ลูกสมุนกล่าวขอบคุณ และแล่นออกไปอย่างมีความสุข เพื่อทำอะไรก็ตามที่คุณไม่อาจคาดเดาได้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจอมมารและเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามด้วย คุณไม่มีอะไรให้ทำแล้วในวันนี้ จึงตัดสินใจนอนงีบอีกสักพักหนึ่ง การเป็นจอมมารเนี่ยช่างดีจริงแท้ นอนอีกแล้วเหรอ ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงเคาะประตู ลูกสมุนที่เข้ามาก่อนหน้านี้มาพร้อมกับอีกหนึ่งชีวิต หล่อนคือหญิงสาวจากหมู่บ้านมนุษย์ที่อยู่ใกล้เคียงกัน อีกฝ่ายบอกว่าบทบาทของตัวเองก็คือการถูกคุณจับตัวไป หญิงสาวเล่าต่อไปว่าพักนี้น่ะตัวเองคิดถึงชะตาที่ต้องตกเป็นเชลยและร้อนใจมาก จึงตัดสินใจมาที่นี่เพื่อให้อะไรอะไรมันเร็วขึ้น อยากถูกจับตัวค่ะ คุณชื่นชมความซื่อตรงของอีกฝ่ายนะ แต่ก็จำใจต้องบอกความจริงไปว่าคุณไม่มีแผนจะจับตัวมนุษย์คนไหนมาทั้งนั้นแหละ กลับไปซะนะยายหนู หญิงสาวดูผิดหวังกับเรื่องนี้อย่างมาก ฉันคงจะทำหน้าที่ตามบทบาทของตัวเองได้ไม่ดีพอ ต้องทำยังไงถึงจะสมบทบาทเป็นหญิงสาวมากกว่านี้นะ คุณไม่เข้าใจคำถามนี้สักเท่าไหร่ คุณคิดว่าโลกนี้น่ะให้ความสำคัญกับเรื่องโชคชะตาและอะไรเทือกนั้นมากเกินไป คุณบอกให้หญิงสาวกลับบ้านไปเถอะ และไม่ต้องหมกมุ่นเรื่องโชคชะตาขนาดนั้นก็ได้ หญิงสาวดูจะทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณแนะนำได้ลำบาก งงค่ะ ก็บทมันบอกว่าให้ทำแบบนี้ไงหล่อนยืนกรานว่าจะอยู่ต่อเพื่อพูดคุยกับคุณให้มากขึ้น คุณรู้สึกอบอุ่น เมื่อหญิงสาวมองมาในตาของคุณ นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่มนุษย์มองคุณโดยปราศจากความเกลียดชัง คุณสงสัยว่าจะพูดอะไรออกไปดี แนะนำให้กลับบ้านไปซะ หรือให้อยู่ต่ออีกสักพัก ต่อต้านสังคม ใจจริงคุณอยากจะพูดคุยเรื่องโลกนี้กับเพื่อนใหม่ของคุณนะ แต่การมีสาวน้อยเผ่ามนุษย์อยู่ที่นี่จะทำให้เกิดปัญหาแน่นอน ขอล่ะ เจ้ากลับไปเถอะนะ ตอนนี้ยังไม่รับยูริ คุณทำหน้าบึ้งตึงและบอกให้หล่อนไสหัวไปซะ หญิงสาวทำตามที่คุณบอกและจากไป คุณคิดว่าไหนๆแล้วไม่มีธุระอะไรก็กลับไปนอนต่อละกัน แต่คุณก็พักได้ไม่นานนัก ก่อนคุณจะรู้ตัว ทุกอย่างรอบตัวคุณก็ถูกเปลวไฟคลอกไปหมดแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครปฏิวัติเรา คุณพยายามจะหนี แต่มีบางอย่างขวางประตูเอาไว้ คุณใช้แรงเปิดประตู แต่ว่าไม่เป็นผลเลย นี่มันอะไรกันอะมีผู้ไม่ประสงค์ให้คุณจะออกไปจากห้องนี้ได้ คุณกำลังถูกชิงอำนาจงั้นเหรอ พวกมันไม่ได้มองการไกลเอาซะเลย กะว่าที่นี่ถูกเผาแล้วจะขึ้นปกครองปราสาทหลังไหนไม่ทราบล่ะ คุณไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกสมุนจะหักหลังคุณได้ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุหรอก ไอ้พวกสารเลวจอมเลยนะคุณเอ้ย คุณสำลักควันไฟดำที่โชยมาจากกองไฟ ใจไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองต้องสิ้นท่าเพราะพวกขี้ขลาด คุณจะรอเจอพวกมันในนรก บทสรุปจอมมารถูกไฟคลอก Burn Overlord จัดเวทีใหม่ จอมมารอีกรอบหนึ่ง อยู่ต่อ คุณทำใจไล่หญิงสาวคนนี้ออกไปไม่ได้ หล่อนเพิ่งมาถึงเองนะ คุณพูดคุยกับหญิงสาวอยู่อย่างเนิ่นนานและเพลิดเพลิน แบ่งปันเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ของคุณให้อีกฝ่ายฟัง หญิงสาวบอกกับคุณว่า หล่อนประหลาดใจที่ปีศาจไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองคาดคิดเอาไว้ คุณดีใจที่อีกฝ่ายมีทัศนคติที่เปิดกว้างต่อเรื่องนี้ คุณยังเล่าถึงเรื่องที่ว่าคุณคอยกำชับกองทัพของคุณให้หลีกเลี่ยงมนุษย์เสมอ เพื่อไม่เป็นการยั่วยุให้ทางนู้นส่งผู้กล้ามาตามล่าคุณ อย่างนี้นี่เอง ก็เลยเข้าใจได้ว่าทำไมคนในหมู่บ้านของฉัน ถึงไม่ค่อยได้รับอันตรายเลย เป็นเพราะคำสั่งของคุณเองสินะคะ รู้สึกซาบซึ้งในพระคุณของคุณมากเลยค่ะ คุณประหลาดใจที่ได้ยินอีกฝ่ายพูดขอบคุณ รู้สึกเคลิ้มเลย คุณคิดมาเสมอว่า มนุษย์น่ะ เป็นเผ่าพันธุ์ที่ชอบใช้ความรุนแรงและไร้เหตุผล บริวารของคุณถึงได้ถูกฆ่าอยู่ตลอด ทั้งๆที่คุณก็พยายามไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยแล้ว แต่ว่า หญิงสาวคนนี้ต่างออกไป คุณพูดติดตลกไปว่า บางทีที่คุณพูดกับหล่อนมาตลอดเนี่ย อาจจะโกหกมาตั้งแต่แรกก็ได้นะ แถมที่จริงอาจจะชั่วร้ายสุดๆเลยก็ได้ หญิงสาวฟังที่คุณพูดแล้วก็หัวเราะออกมา บอกว่าต่อให้ตัวเองต้องถูกจับตัวเอาไว้ที่นี่จริงๆก็ไม่เป็นไร บางครั้งคนในหมู่บ้านก็ทำให้หล่อนเหนื่อยใจได้เหมือนกันนั่นแหละ คุณบอกไม่ถูกจริงๆว่าหญิงสาวปิ๊งคุณหรือเปล่า คุณถูกมนุษย์อีกรายขัดจังหวะจากตรงประตู ครั้งนี้เป็นผู้กล้าคนหนึ่ง ดูเหมือนว่าเขาจะกำลังตามหาหญิงสาว ซึ่งลือกันว่าถูกเผ่าพันธุ์ของคุณจับตัวไว้ สถานการณ์แบบนี้เรียกว่าจับตัวหรือเข้ามาจีบกันแน่ละเนี่ย ถูกจับเหรอ ไม่ใช่เลยนะ ฉันน่ะแค่อยากจะพบกับคุณจอมมารก็เท่านั้นเอง ไม่มีใครอ่านข้อความที่ฉันทิ้งเอาไว้เลยเหรอ หลังจากฟังคำอธิบายทุกอย่างแล้ว ผู้กล้าก็เอ่ยแสดงความโล่งใจ ที่เรื่องเข้าใจผิดนี่ไม่ได้ก่อให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายอะไรตามมา หญิงสาวขอโทษที่ก่อเรื่อง และผู้กล้าก็ขอให้หล่อนเข้าไปยังหมู่บ้านพร้อมกับเขา ความรู้สึกอันน่าสับสนได้บังเกิดขึ้นในจิตใจของจอมมาร คุณรู้สึกประหลาดใจที่คุณมีความรู้สึกประเภทนี้ด้วยซ้ำ คุณไม่อยากให้ผู้กล้าพาหญิงสาวไปจากคุณเลย กักตัวทำให้เกิดความอยากครอบครองและปล่อยหรือว่าปล่อยทั้งคู่ไป กักตัว หญิงสาวน่ะ มาที่นี่เพื่อถูกคุณจับตัวไม่ใช่เหรอ งั้นก็น่าจะสนองความปรารถนาของหล่อนหน่อยสิ คุณบอกกับผู้กล้าไปว่า คุณไม่ยอมให้เขาพาหญิงสาวกลับบ้านไปหรอก ไม่ได้ นางเป็นของเรา เราไม่ยกให้หรอก หญิงสาวรับปากว่าจะกลับมา ถ้าว่าคุณก็ไม่โอนอ่อน ผู้กล้าเริ่มหวาดระแวง ถ้าแกไม่ยอม ก็แปลว่าปีศาจอย่างพวกแกน่ะชั่วร้ายจริงๆสินะ ถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันก็จำเป็นจะต้องกำจัดแก คุณไม่มีทางเลือก คุณทำลายผู้กล้า ก่อนที่เขาจะขโมยหญิงสาวของคุณไป หญิงสาวได้ตื่นกลัว คุณไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรกัน นี่ ทำไมเจ้าถึงได้กลัวเราล่ะ หล่อนเป็นคนบอกว่าอยากอยู่ที่นี่มากกว่าหมู่บ้านของตัวเองไม่ใช่เหรอ เท่านี้หล่อนก็ไม่ต้องจากไปแล้วไง คุณย่างเข้าไปหาหญิงสาวหนึ่งก้าว ส่งผลให้หล่อนถอยกรูดจนติดมุมห้อง คุณไม่เข้าใจ ทำไมกันล่ะ ทำไมถึงได้กลัวเราล่ะ หล่อนบอกว่าต้องการจะอยู่ที่นี่กับคุณนี่ ผู้กล้าพยายามมาขัดขวาง คุณก็เลยจำเป็นจะต้องฆ่าเขาไง ต่อจากนี้ไป คุณจะดูแลรักษาหญิงสาวเหมือนกับไข่ในหิน บทสรุป จอมมารผู้เห็นแก่ตัว เอาละปล่อยทั้งคู่ไป Let them go คุณแน่ใจว่าหล่อนจะกลับมาใช้เวลาร่วมกันอีกแน่ในสักวันหนึ่ง ตัดสินใจแล้วว่าตัวเองคงได้แต่เชื่อมั่นในเรื่องนั้น เมื่อผู้กล้าและหญิงสาวกลับไป คุณก็ทิ้งตัวลงนอนนุ่มสบายอยู่บนเตียงจอมมารสุดหรูของคุณ คุณรู้สึกว่าห้องของคุณในตอนนี้ว่างเปล่ามาก นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความเหงาหรือเปล่านะ คุณหวังว่าเพื่อนใหม่ของคุณจะกลับมาเร็วๆนี้ คุณได้หลับตาลงสักพัก กระทั่งประตูห้องกระแทกปิดดังกึ่ง และไฟก็คลอกแล้ว อะไรเนี่ย คุณพยายามจะหนี แต่มีบางอย่างขวางประตูเอาไว้ เปิดไม่ออกเลย อะไรกัน เหมือนเดิมตรงนี้สินะ ต่อไปเริ่มที่ผู้กล้า หนีไปเหมือนพวกขี้ขลาด คุณทิ้งศักดิ์ศรีและหนีเอาชีวิตรอด แต่จะกลับบ้านตอนนี้ก็ไม่ได้ เสียชื่อหมด โดนเขาล้อตายเลย คุณนึกสงสัยว่าจะไปช่วยหญิงสาวตัวคนเดียวได้ยังไงกัน ถ้าขนาดปีศาจลูกสมุนกากายังสู้ไม่ไหว ลองเสี่ยงไปที่ปราสาทอีกสักตั้งก็แล้วกัน ยังไงคุณก็ผู้กล้านะ มันเป็นหน้าที่ของคุณอยู่แล้ว ก็มาถึงพวกนี้ ขอผ่านไปได้ไหมครับ คุณเดินตรงไปยังปีศาจตนที่ใกล้ที่สุด อธิบายสาเหตุที่เดินทางมา อีกฝ่ายจ้องคุณเขม็ง คุณรู้สึกไม่สบายใจเอามากๆเลย แต่ปีศาจก็ดูจะเชื่อคุณนะ และเดินพาคุณไปส่งถึงห้องจอมมาร ง่ายจังเว้ย ตอนคุณถลันเข้าไป จอมมารกับหญิงสาวดูเหมือนกำลังคุยกันสนุกเลย พวกคุณทั้งสามมองกันไปมาอย่างประหลาดใจและสับสน แต่นี่ไม่ใช่เวลาจะมาลังเลนะ ถามหญิงสาวหรือว่าอาจหาร หรือทำลายจอมมาร ทำลายซะ คุณพุ่งตัวออกไป กระซวกดาบ ทิ่มแทงร่างของจอมมารผู้ชั่วร้าย นางกรีดร้องลั่น จากนั้นก็เงียบสนิท จอมมารถูกสังหารแล้ว คุณคลี่ยิ้มก่อนยื่นมือไปทางหญิงสาว หล่อนลังเลเล็กน้อยก่อนจะจับมือคุณไว้ คงจะทึ่งในความแข็งแกร่งของคุณแน่นอน คุณอารักขาหญิงสาวกลับบ้าน ระหว่างเดินทาง หล่อนดูเงียบเชียบจนผิดสังเกต คงจะเขินจนไม่กล้าพูดแน่เลย ชาวบ้านพึงพอใจกับผลงานของคุณมาก ทั้งสังหารจอมมาร ช่วยเหลือเชลยออกมาได้ เขาจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อสรรเสริญชื่อคุณ คุณได้รับการเล่าขานต่อไปอีกหลายรุ่นต่อรุ่น ว่าเป็นผู้กล้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านที่เคยรู้จัก สรุป ผู้กล้าคว้าชัย ถ้ามองในมุมมองของผู้กล้าก็ดูเป็นตอนจบ happy ending เนาะ ถามหญิงสาวเกิดอะไรขึ้นหรอครับ หญิงสาวอธิบายให้ฟังว่า เธอน่ะไม่ได้ถูกจับตัวเอาไว้นะ แต่เดินมาที่ด้วยความตั้งใจของตัวเอง แม่คนนี้ทำอะไรอันตรายน่าดูเลยนะเนี่ย แต่อย่างน้อยก็ไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแหละ คุณขอให้หญิงสาวกลับไปหมู่บ้านด้วยกัน ให้ทุกคนเห็นว่าเธอน่ะปลอดภัย และจะได้หายห่วง จอมมารปล่อยพวกคุณกลับบ้าน พวกคุณจึงเดินทางออกมานอกปราสาทอย่างสบายสบาย คุณพยายามพูดคุยกับหญิงสาว ทว่าตั้งแต่ออกจากห้องจอมมารมา หล่อนก็เงียบมากเลย หรือว่าจะอายกันนะ จู่ๆหญิงสาวก็หยุดเดิน คุณจึงหันไปถามว่าเป็นอะไร อ๋อ ปราสาทจอมมารกำลังไฟลุกเลย คุณอดรู้สึกโล่งใจไม่ได้ ที่ได้พาหญิงสาวออกมาก่อน ทว่า ทันใดนั้น หญิงสาวก็พุ่งไปยังปราสาทที่กำลังเกิดเพลิงไหม้ คุณเริ่มตื่นตระหนก รีบตามหลังไปและจะหยุดหล่อน ควันหนามากเลย คุณมองไม่เห็นหญิงสาวแล้ว นี่หล่อนคิดอะไรของหล่อนกันนะ จะมุ่งหน้าต่อก็อันตรายเกินไป คุณรู้สึกสิ้นหวัง คุณยืนอยู่ตรงหน้าปราสาทเพียงลำพัง ร่างกายไม่อาจขยับเขยื้อนไปข้างหน้าแม้แต่ก้าวเดียว ไม่ เข้าไปก็คือเข้าไปตายนั่นแหละ คุณจะกลับหมู่บ้านไปบอกชาวบ้านว่า คุณไม่อาจช่วยอะไรได้ คุณมาช้าเกินไป พวกปีศาจเอาชีวิตหญิงสาวไปแล้ว บทสรุปผู้กล้าผู้อยู่ในเหตุการณ์ B เอ๊ะ อะไรหญิงสาว ตะโกนผู้กล้า คุณร้องตะโกนแต่ก็ไม่มีผู้กล้าที่ไหนมาช่วย ปีศาจไม่ปลื้มที่จู่ๆคุณก็ตะโกนออกมาและขอให้คุณเบาเสียงลงคุณก็ได้เอ่ยปากอุ๊ยขอโทษนะ เจ้าตัวดูสับสนมากกว่าดูดุร้ายนะทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจ คุณบอกชื่อของคุณกับปีศาจและอธิบายว่าคุณเป็นหญิงสาวที่มาจากหมู่บ้าน คุณบอกเจ้าตัวเรื่องที่คุณคิดว่าบางทีคุณอาจจะเข้าใจบทบาทของตัวเองมากขึ้นถ้าคุณรีบถูกปีศาจจับตัวเอาไปสักที ปีศาจดูไม่ค่อยตั้งใจฟังที่คุณพูดเลยอะทำให้คุณเคืองหน่อยๆดอกไม้212 224แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็ตกลงจะพาคุณไปหาเจ้านายของตัวเอง หลังจากที่เดินอยู่นานคุณก็ได้มาถึงปราสาทและถูกพาไปแนะนำตัวกับจอมมาร คุณอธิบายให้นางฟังว่าคุณมาทำไมอะไรที่นี่ จอมมารได้ฟังแล้วก็หรี่ตาจ้องมองคุณ ปรากฏว่าจริงๆแล้วนางไม่เคยที่จะจับตัวหญิงสาวหรือทำอะไรเพื่อก่อกวนมนุษย์เลย คุณสงสัยว่านางกำลังโกหกอยู่หรือเปล่านะแต่ก็ไม่เห็นวี่แววจะเป็นแบบนั้นเลย ยังไงก็ตามทั้งหมดนี่ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ทุกคนเอาแต่บอกว่าสักวันปีศาจจะมาจับตัวคุณไป แล้วก็จะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นกับคุณ แต่สุดท้ายผู้กล้าก็จะมาช่วยคุณเอาไว้ในที่สุดคุณไม่อยากจะสรุปว่าทุกคนหลอกคุณมาทั้งชีวิต บางทีนี่อาจเป็นเพราะคุณยังทำตัวไม่สมกับเป็นหญิงสาวมากพอคุณถามจอมมารว่าคุณควรทำยังไงกับการเป็นหญิงสาวที่เหมาะสมแต่นางดูจะไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูดเลย กลับบ้านไปเถอะแล้วก็ไม่ต้องหมกมุ่นเรื่องโชคชะตาขนาดนั้นหรอกนางพูดอย่างกับว่านี่น่ะเป็นเรื่องง่ายถ้าทางจอมมารตอนนี้จะมีนิสัยตรงข้ามกับคุณโดยสิ้นเชิงคุณอยากรู้เรื่องของนางให้มากกว่านี้อยากรู้ด้วยว่านางมีความคิดเป็นยังไงกันแน่ จึงยืนกรานที่จะอยู่คุยกับนางต่อ จอมมารได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจให้คุณฟังหลายเรื่องเลย แล้วคุณก็ค่อยๆเข้าใจ เหล่าปีศาจไม่ใช่สัตว์ประหลาดดุร้ายอย่างที่คุณเคยถูกสอนมาก็เป็นได้นะ สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าจอมมารกำชับเหล่าปีศาจของตนเอาไว้ ไม่ให้เข้าใกล้หมู่บ้านและเมืองต่างๆด้วยซ้ำนางไม่ต้องการเปิดโอกาสให้มนุษย์มีข้ออ้างในการส่งผู้กล้ามาไล่ล่าพวกตน เพราะแบบนี้นี่เอง ทำให้คุณไม่เคยได้ยินว่ามีหมู่บ้านไหนถูกปีศาจบุกจู่โจมแม้แต่ครั้งเดียวคุณกล่าวแสดงความซาบซึ้งในพระคุณของจอมมาร โดยถือว่าแทนคำขอบคุณของทุกคนในหมู่บ้านไปด้วย นางพูดขึ้นว่า คุณจะตอบแทนนางก็ได้แหละแต่ด้วยการไปบอกพวกหมู่บ้านให้เลิกชุบเลี้ยงผู้กล้าขึ้นมาสักที นางเหนื่อยหน่ายกับการที่บริวารของตัวเองถูกผู้กล้ากำจัดเรื่อยๆเต็มแก่แล้วคุณคิดมาตลอดว่าปีศาจน่ะเป็นสิ่งมีชีวิตที่โหดเหี้ยมและไร้เหตุผล แต่ต่อให้จอมมารจะเป็นฝ่ายคิดว่ามนุษย์เป็นอย่างนั้นแทนก็คงไม่แปลกเลย พวกคุณอาจแตกต่างแต่เหล่าปีศาจก็แค่พยายามใช้ชีวิตเหมือนกัน คุณรู้สึกว่าตัวเองเริ่มจะเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วล่ะ แต่ข้าอาจจะกุเรื่องทั้งหมดเพื่อหลอกเจ้ากับมนุษย์คนอื่นก็เป็นได้นะ เจ้าจะทำยังไงล่ะ ถ้าสุดท้ายแล้วข้าน่ะ ชั่วร้ายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรน่ะ ถึงตอนนี้นางอาจจะคิดจับคุณเอาไว้ก็จริง คุณก็คิดว่ายังไงที่นี่ก็น่าสนใจมากกว่าหมู่บ้านของคุณเป็นไหนๆอยู่ดี คุณค่อนข้างจะถูกใจชีวิตที่ไม่ต้องมีใครมาบอกว่าจะมีปีศาจมาจับตัวไป คุณรู้สึกว่าตัวเองมีอิสระ พูดตรงๆเลยก็คือที่ผ่านมาน่ะ คุณไม่ค่อยจะสุงสิงกับใคร แต่การได้ใช้ชีวิตร่วมกับจอมมารแบบนี้ทำให้คุณรู้สึกชื่นใจมาก คุณทำตัวไม่ถูกเลย ขณะที่คุณนึกเช่นนั้น ผู้กล้าคนหนึ่งก็ก้าวเข้ามาในห้อง ทีแรกคุณก็ตกใจที่ได้เห็นเขา ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าเขาถูกส่งมาเพื่อตามคุณกลับไปแน่เลย ผู้กล้างงว่าเกิดอะไรขึ้น และถามคุณด้วยความสับสน คุณอธิบายถึงสาเหตุให้ฟัง พร้อมกับรับรองว่าคุณไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายเลย ผู้กล้าแสดงความโล่งใจที่เรื่องเข้าใจผิดนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดเหตุอันตรายอะไรตามมา คุณกล่าวขอโทษที่สร้างปัญหา แต่ว่าถามจริงเถอะ ไม่มีใครอ่านข้อความของคุณเลยเหรอเนี่ย ให้ตายสิ ผู้กล้าถามคุณว่าจะกลับไปที่หมู่บ้านกับเขาเพื่อบอกให้ทุกคนรู้ว่าคุณปลอดภัยดีไหม จอมมารอนุญาตให้พวกคุณทั้งสองกลับไปได้ คุณโบกมือให้นางเบาๆ ขณะที่เดินออกไปจากประตูห้อง เดี๋ยวคุณจะกลับมาในไม่ช้า I will come back ขณะยังเหลืออีกราวครึ่งทางก่อนจะถึงหมู่บ้าน คุณก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างแปลกๆ คุณไม่อาจสลัดความกังวลไปได้ และเบือนหน้ามองเบื้องหลัง คุณชะงักฝีเท้าทันที ปราสาทท่วมลุกไปด้วยเปลวไฟ จอมมารจะเป็นอะไรไหมนะ คุณกลับหมู่บ้านแบบนี้ไม่ได้ ต้องรู้ให้แน่ว่านางเป็นตายร้ายดียังไง คุณต้องไปตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกคนปลอดภัย ขาของคุณก้าวไปทันที ก่อนที่ผู้กล้าจะได้คิดห้ามคุณ คุณกวาดสายตาดูเหล่าปีศาจที่กำลังหนีตายกันอยู่ แต่จอมมารไม่ใช่หนึ่งในนั้น คุณรู้ดีว่ามันเสี่ยง แต่คุณก็โผล่วิ่งเข้าไปในปราสาทที่ลุกเป็นไฟเพื่อตามหานาง คุณไปถึงห้องของจอมมารอย่างรวดเร็ว ทว่าประตูกลับปิดแน่น ส่วนมือจับก็ร้อนเกินจะแตะได้ คุณไม่มีแรงมากพอจะพังประตูเข้าไป ทำได้เพียงแค่กำหมัดทุบลงบานประตูอย่างอับจนหนทาง คุณคิดอะไรของคุณเนี่ย เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะคุณลืมบทบาทของตัวเองแท้ๆ คุณที่จะทำอะไรแบบนี้ได้ มีแต่ต้องพึ่งผู้กล้าเท่านั้น คุณเริ่มไอ ควันมันหนาทึบเกินไป จนหายใจแทบไม่ออก คุณรู้ตัวว่าตอนนี้คุณเหลือเวลาไม่มากแล้ว คุณจึงกระเสือกกระสนไปทางบันไดเพื่อเอาตัวรอด แต่ไฟก็ลามเร็วกว่าที่คุณคาดการเอาไว้ คุณรอดออกไปไม่ได้แน่ คุณอดที่จะหัวเราะมาไม่ได้ มันช่างน่าขำสิ้นดี หญิงสาวคิดจะไปช่วยจอมมารเนี่ยนะ ถ้าที่ผ่านมาคุณรู้จักทำตัวให้ตรงกับบทบาทของหญิงสาว เรื่องก็คงไม่จบลงแบบนี้หรอก นี่คือบทลงโทษที่คุณสมควรจะได้รับจริงๆ คุณปล่อยให้เปลวไฟของปีศาจชำระล้างจิตวิญญาณอันเน่าเฟะของคุณ หญิงสาวผู้เห็นแก่ตัว บี อ้าวแต่ว่าไม่ได้บุคลิกแฮะ นางโอเคกับคำขอซะงั้นแจ๋ว คุณนั่นต้องการมาจนภายนอกปราสาทของคุณ และก็กลิ้งโคโลไปบรรยากาศทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น ใช้เวลากลิ้งเล่นอย่างเมามัน ขณะที่คุณเดินบนเส้นทางก็เจอกับหญิงสาวคนหนึ่ง อีกฝ่ายดูตกใจกลัวเอามากและกรีดร้องขอให้ผู้กล้ามาช่วย คุณพิจารณาจากทางเลือกของคุณเลิกโวยวายเถอะครับหญิงสาวเข้าใจว่าคุณไม่ได้จะทำร้ายหล่อนเจ้าตัวก็สงบจิตสงบใจ อีกฝ่ายเปิดฉากพูดคุยกับคุณอย่างกับว่าพวกคุณเป็นเพื่อนอะไรกันอย่างนั้นแหละ คุณไม่เข้าใจมนุษย์เลยจริงๆงงวุ้ยตะกี้ยังโวยวายอยู่เลยทั้งนี้ทั้งนั้นพวกคุณก็พูดภาษาเดียวกันซึ่งเป็นเรื่องที่ชวนให้คุณงงงวยมาตลอดทำไมโลกนี้ถึงได้มีภาษาอยู่ภาษาเดียวพอดิบพอดีแบบนี้เนี่ยในเมื่อสังคมปีศาจและสังคมมนุษย์เป็นเอกเทศจากกัน ต่างฝ่ายต่างก็น่าจะมีภาษาเฉพาะของตัวเองไม่ใช่หรอหญิงสาวพูดเรื่องโชคชะตาอย่างที่ตัวเองพยายามจะบรรลุต่อไปไม่จบไม่สิ้น โดยสรุปแล้วจากที่คุณจับใจความได้ก็คือเจ้าตัวอยากให้คุณพาหล่อนไปหาจอมมารฟังแล้วก็น่าสนใจดีอีกอย่างคุณก็ออกจากว่างๆจัดคุณก็ได้ออกมาเที่ยวจนหนำใจแล้วจึงพาหญิงสาวกลับไปที่ปราสาทและไปอยู่ต่อหน้าจอมมารทั้งสองดูจะเข้ากันได้ดีนะคุณเลยคิดว่าถึงเวลาจะต้องไปงีบแล้ว คุณนอนหลับได้ไม่นานเพื่อนๆก็มาปลุกให้คุณตื่นแบบไม่มีมารยาทเลยอะ หนึ่งในกลุ่มนั้นใช้เท้าเหยียบขยี้ตัวคุณใส่แรงไม่ใช่น้อยเลย คุณถามอีกฝ่ายว่ามีอะไรยังไงกัน อีกฝ่ายบอกว่ากำลังเตรียมแผนการปฏิวัติอย่างเต็มรูปแบบพวกเขาจะกำจัดจอมมารองค์ปัจจุบัน และแต่งตั้งผู้ปกครององค์ใหม่ขึ้นมา พวกเขาอยากรู้ว่าคุณจะเอาด้วยหรือเปล่า และด้วยความที่ค่อนข้างจะขี้เกียจแน่นอนว่าคำตอบของคุณก็คือฟังท่าทางจะเรื่องเยอะนะช่างมันก่อนได้เปล่านะเพื่อนๆของคุณเริ่มสงสัยในความซื่อสัตย์ที่คุณมีต่อเป้าหมายของพวกเขา ได้เลยไปฆ่าจอมมารกันหรือว่าจริงๆนางก็ไม่ได้เลวร้ายนะพวกนะ ปะ คุณก็ได้บอกว่าล้อเล่นน่ะ คุณอธิบายไปว่า คุณเอาด้วยจนถึงที่สุดอยู่แล้วอีกฝ่ายบอกว่ามุกคุณนี่ไม่ค่อยขำเลยจริงๆแม้ว่าคุณจะรู้สึกอยากฆ่าจอมมารหรือไม่คุณก็รู้ดีว่าการเลือกข้างผิดนั้นจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เลวร้ายขนาดไหน และถ้าแผนการลอบสังหารนี่ไปได้ไม่สวย คุณก็ทำไขสื่อว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์มาตลอดเอาก็ได้แต่ภายใต้ความมั่นใจจอมปลอมนั่น ใจคุณก็เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ตัวเองจับพลัดจับผลูเข้าไปพัวพันอยู่นี่คุณตามเพื่อนๆออกมานอกปราสาทเพื่อคุยเรื่องแผนการเพิ่มเติม คุณสงสัยว่าพวกเขารู้หรือยังว่าจะลงมือยังไง ทางกลุ่มคิดขึ้นว่าจะขังจอมมารเอาไว้ในห้อง และจุดไฟเผาซะ เป็นแผนที่งี่เง่าชะมัด นี่มันผิดแผนได้ตั้งหลายทางเลยนะ คุณตระหนักได้ว่าเพื่อนๆของคุณก็แค่กลุ่มอันธพาลที่ไร้ทิศทางที่ชัดเจน ไม่มีประโยชน์ใดๆ หากไม่มีใครคอยชี้แนะ อย่างเช่น คุณ นี่ไงล่ะ ถ้าเกิดว่าเปิดฉากสู้กับจอมมารตรงๆ ต้องมีใครเจ็บหรือตายแน่ และแม้การล้มตายอย่างตะการตาจะทำให้การปฏิวัติสนุกขึ้นเป็นกอง มันก็ไม่น่าใช่หนทางที่ควรเลือก เพื่อนของคุณเห็นด้วย และเสนอให้คุณรับบทเป็นนักฆ่า จริงๆ คุณไม่ได้อยากให้มันลงเอยแบบนี้เลยนะ แต่ตอนนี้คุณถอยกลับไม่ได้แล้ว คุณจำเป็นจะต้องรับหน้าที่ในการสังหารจอมมาร นี่ก็ไม่มีใครมีความคิดที่ดีไปกว่านี้แล้วด้วย คุณลอบเข้าไปในห้องของจอมมาร นางกำลังงีบหลับอยู่เหมือนปกติ นี่มันเกือบจะง่ายเกินไปด้วยซ้ำ คุณย่องเข้าไปหาเจ้านายของคุณอย่างเงียบๆ นางดูสงบดีจัง ได้เวลาตุ้ยหรือปอดแหก ปอดแอกครับ คุณไม่อยากจะฆ่าจอมมาร คุณไม่อาจทำใจลงมือได้ คุณกลับหลังเพื่อออกจากห้อง แต่พบว่าเพื่อนๆของคุณขวางทางออกเอาไว้ คุณขอให้พวกเขาปล่อยคุณไปด้วยเสียงกระซิบที่ตื่นตระหนก ปล่อยเราไปเถอะนะ เราทำไม่ลงจริงๆอะดูเหมือนพวกเขาตั้งใจจะทดสอบความจงรักภักดีของคุณ คุณบอกทางกลุ่มว่า นี่มันวิปริตเกินไปแล้ว ขอให้หลบทางอีกครั้ง จอมมารขยับตัวอยู่บนที่นอน ระหว่างที่คุณหันไปดู พวกปีศาจก็ปิดประตูลง คุณลนลานเข้าไปซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าของจอมมาร ก่อนนางจะตื่นมาเห็นคุณเข้า คุณไม่มีทางอธิบายถึงสถานการณ์ได้ โดยที่ไม่ถูกนางฆ่า ตัวคุณสั่นเทา ไม่อยากเชื่อว่าไอ้สารเลวพวกนั้นจะรังแกคุณแบบนี้ คิดแล้วก็อยากจะร้องไห้ แทบตาของคุณมีแสงสว่างวาบไปมา คุณตระหนักได้ในทันทีว่าพวกข้างนอกนั่นจุดไฟเผาห้องนี้แล้ว คุณได้ยินเสียงของจอมมารพยายามเปิดประตู แต่ก็ไม่สำเร็จ คุณทั้งคู่ถูกขังเอาไว้ คุณกลัวเกินกว่าจะขยับตัว และยอมจำนนต่อโชคชะตาของตัวเอง คุณและจอมมารถูกไฟคลอกตายไปด้วยกัน บทสรุปลูกสมุนผู้ขี้ขลาด ก็มาได้ 10 บุคลิก และอีก 31 เอาเป็นว่าสำหรับเกม Bad End Theater วันนี้เราขอจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาตามหาฉากแบบอื่นๆกันต่อ หญิงสาวได้มาแค่อันเดียวเองอ่ะ น่าเสียดายจัง น่าจะมีทางเลือกอื่น ที่มันจะมีบุคลิกเพิ่มอะนะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย